พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สัปดาห์ที่ ห้า เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกดาเนียลบทที่ สิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เวลานั้น ประชาชนที่มาชุมนุมกันตัดสินลงโทษให้ประหารชีวิตนางสุซันนา ตามข้อกล่าวหาของผู้อาวุโสทั้งสอง ทุกคนเชื่อเขาเพราะเขาเป็นผู้อาวุโสผู้พิพากษาประชากร จึงตัดสินลงโทษให้ประหารชีวิตนาง นางสุซันนาร้องตะโกนดังสุดเสียงว่า ข้าแต่พระเจ้านิรันดร พระองค์ทรงทราบความลับทุกประการ และทรงทราบทุกสิ่งก่อนที่จะเกิดขึ้น พระองค์ทรงทราบว่าทั้งสองคนนี้กล่าวเท็จปรักปรำข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องตายทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำสิ่งใดผิด ดังที่เขาเหล่านี้กล่าวร้ายปรักปรำข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังเสียงของนาง ขณะที่เขากำลังนำนางไปประหารชีวิต พระเจ้าทรงดลใจชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อดาเนียล เขาร้องตะโกนเสียงดังว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมมีส่วนร่วมในความตายของหญิงผู้นี้ ประชาชนทุกคนหันไปถามเขาว่า ท่านพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ดาเนียลยืนอยู่ในหมู่คนทั้งหลายพูดว่า ชาวอิสราเอลเอ๋ย ทำไมท่านจึงโง่เขลาเช่นนี้ เหตุใดท่านจึงตัดสินลงโทษหญิงชาวอิสราเอลคนหนึ่งโดยไม่สืบสวนความจริงเสียก่อนเล่า จงกลับไปพิจารณาคดีเถิด เพราะคนเหล่านี้เป็นพยานเท็จปรักปรำนาง ประชาชนทุกคนก็รีบกลับไป บรรดาผู้อาวุโสพูดกับดาเนียลว่า เชิญมานั่งกับพวกเรา จงแสดงความคิดของท่านให้เราฟังเถิด เพราะพระเจ้าประทานความเฉลียวฉลาดเยี่ยงผู้อาวุโสให้ท่าน ดาเนียลตอบเขาว่า จงแยกสองคนนี้ให้อยู่คนละแห่ง แล้วข้าพเจ้าจะสอบสวนเขา เมื่อแยกทั้งสองคนจากกันแล้ว ดาเนียลก็เรียกคนหนึ่งมาถามว่า ท่านนี่ยิ่งแก่ก็ยิ่งชั่ว บัดนี้บาปที่ท่านเคยทำในอดีตก็ปรากฏให้เห็น ท่านเคยตัดสินคดีอย่างอยุติธรรม ลงโทษคนบริสุทธิ์และยกโทษให้ผู้ทำผิด ทั้งๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า อย่าประหารชีวิตผู้ชอบธรรมและบริสุทธิ์ บัดนี้ถ้าท่านเห็นหญิงคนนี้จริงๆจงบอกสิว่า ท่านเห็นเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้อะไร เขาตอบว่าใต้ต้นยาง ดาเนียลพูดว่า โดยแท้จริงแล้วท่านพูดเท็จกล่าวโทษตนเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะผ่าท่านเป็นสองส่วนตามพระบัญชาของพระองค์ ดาเนียลส่งเขากลับไปยังที่ของตน สั่งให้นำอีกคนหนึ่งออกมาพูดว่า ท่านนี่เป็นเชื้อสายชาวคานาอันไม่ใช่ชาวยูดาห์ ความงดงามหลอกลวงท่าน ตัณหาทำให้ใจของท่านหลงผิดไป ท่านทั้งสองคนเคยทำเช่นนี้กับบุตรหญิงชาวอิสราเอล และเขาเหล่านั้นยอมทำตามใจท่านเพราะความกลัว แต่บุตรหญิงชาวยูดาห์ผู้นี้ทนความชั่วร้ายของท่านไม่ได้ บัดนี้จงบอกมาสิ ท่านพบเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้อะไร เขาตอบว่าใต้ต้นโอ๊ก ดาเนียลจึงพูดว่า โดยแท้จริงแล้วท่านพูดเท็จกล่าวโทษตนเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าถือดาบคอยฟันท่านเป็นสองท่อน ท่านทั้งสองคนจะต้องตายแน่ คนทั้งหลายที่ชุมนุมกันต่างตะโกนเสียงดังด้วยความยินดีถวายพระพรแด่พระเจ้า ผู้ทรงช่วยผู้วางใจในพระองค์ให้รอดพ้น เขาทั้งหลายรุมกล่าวโทษผู้อาวุโสทั้งสองคน เพราะดาเนียลทำให้เขาต้องยอมสารภาพว่าได้เป็นพยานเท็จ ประชาชนจึงลงโทษเขาเช่นเดียวกับที่เขาพยายามทำกับผู้อื่น โดยประหารชีวิตคนทั้งสอง ตามที่ธรรมบัญญัติของโมเสสกำหนดไว้ ในวันนั้นผู้บริสุทธิ์ก็ได้รอดชีวิต บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พระองค์เสด็จไปในพระวิหารอีก ประชาชนเข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ประทับนั่งแล้วทรงเริ่มสั่งสอน บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี นำหญิงคนหนึ่งเข้ามา หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี เขาให้นางยืนตรงกลางแล้วทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์ หญิงคนนี้ถูกจับขณะล่วงประเวณี ในธรรมบัญญัติโมเสสสั่งเราให้ทุ่มหินหญิงประเภทนี้จนตาย ส่วนท่านจะว่าอย่างไร เขาถามพระองค์เช่นนี้เพื่อทดลองพระองค์ หวังจะหาเหตุปรักปรำพระองค์ แต่พระเยซูเจ้าทรงก้มลง เอานิ้วพระหัตถ์ขีดเขียนที่พื้นดิน เมื่อคนเหล่านั้นยังทูลถามย้ำอยู่อีก พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ท่านผู้ใดไม่มีบาป จงเอาหินทุ่มนางเป็นคนแรกเถิด แล้วทรงก้มลงขีดเขียนบนพื้นดินต่อไป เมื่อคนเหล่านั้นได้ฟังดังนี้ ก็ค่อยๆทยอยออกไปทีละคน เริ่มจากคนอาวุโสจนเหลือแต่พระเยซูเจ้าตามลำพังกับหญิงคนนั้น ซึ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิม พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสกับนางว่า นางเอ๋ย พวกนั้นไปไหนหมด ไม่มีใครลงโทษท่านเลยหรือ หญิงคนนั้นทูลตอบว่า ไม่มีใครเลยพระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราก็ไม่ลงโทษท่านด้วย ไปเถิดและตั้งแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทวันนี้พาเราไปสู่การไตร่ตรองเรื่องปมความขัดแย้งระหว่างพระเยซูเจ้ากับบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี คนเหล่านี้ไม่ค่อยชอบพระองค์สาเหตุเนื่องมาจากการเทศสอนและวิธีปฏิบัติของพระองค์ ฉะนั้นพวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อหาเหตุกล่าวหาและจัดการกับพระองค์ เขานำหญิงคนหนึ่งมายืนต่อหน้าพระองค์ เธอถูกจับได้ขณะทำผิดประเวณี พวกเขาถามพระองค์ว่าควรจัดการกับเธอตามกฎหมายของโมเสสที่ให้ประหารเธอด้วยการทุ่มหินหรือไม่ เจตนาของพวกเขาก็คือท้าทายพระเยซูเจ้า โดยใช้หญิงคนนี้เป็นเครื่องมือมาโต้เถียงและจัดการกับพระองค์ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ศาสนาที่นับถือองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว อันได้แก่ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ อิสลาม อ้างกฎขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อประหารคนมากมาย ทุกวันนี้เรื่องนี้ก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่คนจำนวนมากถูกตัดขาดและถูกขับไล่ออกจากหมู่คณะ เพราะถูกอ้างว่าทำผิดกฎขององค์พระผู้เป็นเจ้า กฎหมายและธรรมประเพณีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกีดกันคนบางประเภทออกไป ในขณะที่เราอ่านยอห์นบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด จะเป็นการดีที่จะถือว่าตัวบทเป็นกระจกสะท้อนความชอบธรรมของเรา ในขณะที่อ่านให้เราพยายามสังเกตท่าทีคำพูดและการกระทำของผู้ที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง เช่นธรรมจารย์ ฟาริสี สตรี พระเยซูเจ้า และประชาชน นักวิชาการพระคัมภีร์มีความเห็นว่า พระวรสารของยอห์นถูกเขียนเพิ่มเนื้อหาเข้ามาเรื่อยๆ ในตอนปลายศตวรรษที่หนึ่ง สมาชิกของหมู่คณะของยอห์นที่อยู่แถบเอเชียไมเนอร์ ระลึกถึงเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของพระเยซูเจ้าได้ จึงเพิ่มเหตุการณ์เหล่านั้นลงไปในพระวรสาร ตัวบทที่เราอ่านกันในวันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของเหตุการณ์เหล่านั้นที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง ซึ่งเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะถูกทุ่มหินตาย ยอห์นบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด ก่อนหน้านี้พระเยซูเจ้าตรัสว่าผู้ใดกระหายจงมาหาเราเถิด ผู้ที่เชื่อในเราจงดื่มเถิด ยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบเจ็ด คำกล่าวนี้เป็นเหตุให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างมาก บรรดาชาวฟาริสีถึงกับเยาะเย้ยคนที่เชื่อในพระเยซูเจ้า โดยคิดว่าพวกเขาเป็นพวกโง่เขลา นิโคเดมัสก็มีปฏิกิริยาต่อต้านกล่าวว่า ธรรมบัญญัติของพวกเราไม่ตัดสินลงโทษผู้ใด โดยที่ไม่ได้ฟังคำให้การของผู้นั้น และไม่รู้ก่อนว่าเขาทำอะไรเสียก่อน เขาเหล่านั้นจึงตอบว่าท่านก็มาจากแคว้นกาลิลีด้วยหรือ จงค้นดูจากพระคัมภีร์เถิดแล้วจะเห็นว่าไม่มีประกาศกคนใดมาจากแคว้นกาลิลีเลย จากตัวบทของวันนี้เราพบพระวาจาของพระเยซูเจ้าอีกตอนหนึ่ง ในยอห์นบทที่แปดกล่าวว่า เราเป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต ประโยคนี้ก็นำมาซึ่งการถกเถียงในระหว่างชาวยิวเช่นเดียวกัน เรื่องของหญิงที่ต้องถูกตัดสินประหารชีวิตตามกฎบัญญัติ แต่ได้รับการอภัยจากพระเยซูเจ้า ถูกนำมาแทรกตรงกลางระหว่างคำกล่าวทั้งสองตัวบท อันนำมาซึ่งการโต้เถียงเช่นเดียวกัน พระวาจาทั้งก่อนและหลังตัวบทชี้เห็นว่า เรื่องราวถูกนำมาใส่ไว้ที่นี่ เพื่อบ่งบอกความจริงประการหนึ่งว่า พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นความสว่างของโลก ทำให้ชีวิตของประชาชนมีความสว่างสดใสขึ้น นอกนั้นพระองค์ทรงประยุกต์ใช้กฎบัญญัติ ได้ดีกว่าบรรดาชาวฟาริสีมากนัก ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน